ครับเย็นวันนี้เราเริ่มต้นกันที่เรื่องที่น่ายินดีกันก่อนนะครับคุณผู้ชมวันนี้มีการจัดงานอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือว่าพม.ได้มอบรางวัลให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเนื่องในงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ภายใต้แนวคิด Together We Can หยุดค้าคนครับ เนี่ยครับไปดูบรรยากาศงานนี้กันหน่อยนี่เลยนะฮะเราเห็นคนกลางก็คือท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพม.
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ข้างๆนะครับสาวสวยเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
อืม <chuckles> น้องแพนเค้ก
คุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะครับเป็นดารานักแสดงชื่อดังแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณแพนเค้กเธอยังเป็นทูตรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์อีกด้วย
ครับ อืม ครับ
คือเธอทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เธอก็ยังคงเป็นทูตอยู่แล้วก็เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนี่นะครับสวยมีความสามารถแล้วก็ทำกิจกรรมหรือว่าแคมเปญที่มีประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยฮะคุณแพนเค้ก
อืม
พาคุณผู้ชมไปกันที่ห้องฟีนิกซ์นะครับบอลรูมอาคาร Impact Exhibition Center ที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยครับ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านเป็นประธานในงานเปิดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยหรือว่า Zero Tolerance นะครับรณรงค์เผยแพร่การดำเนินงานต่อต้านการค้ามนุษย์ของประเทศไทยสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการต่อต้านการค้ามนุษย์ให้แก่ประชาชนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานภาครัฐส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคองค์กรพัฒนาเอกชนองค์การระหว่างประเทศรวมทั้งสื่อมวลชนเพื่อร่วมผนึกกำลังของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในเวทีระดับสากลด้วยครับ
ครับ
สำหรับการจัดงานรณรงค์ในวันนี้กำหนดหัวข้อหลักภายใต้แนวคิด Together We Can หยุดค้าคนนะฮะผมชอบชื่องานในปีนี้จังเลยหยุดค้าคนนะครับสโลแกนน่าสนใจเลยทีเดียวเพื่อสื่อถึงการรวมพลังทุกภาคส่วนในการขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยของเราโดยมีผู้เข้าร่วมงานจากหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนและภาคประชาสังคมที่มีบทบาทในการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์จำนวนมากรวมทั้งผู้แทนจากองค์การระหว่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตหลายประเทศเข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้นะครับเพื่อร่วมกันเป็นเกียรติในการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากหน่วยงานทุกภาคส่วนทั่วประเทศประกอบด้วยการมอบโล่เกียรติยศรางวัลบุคคลต้นแบบซึ่งเป็นรางวัลที่ต้องมีประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์มากว่า
ครับ อืม
สิบ ปี ได้แก่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่ารองโจ๊กนะครับ
ครับ
รางวัลบุคคลดีเด่นซึ่งเป็นปีแรกที่มีการมอบรางวัลมี สิบห้ารางวัล
อืม
รางวัลหน่วยงานดีเด่น หก หน่วยงาน และรางวัลจังหวัดต้นแบบตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ สาม จังหวัด รวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก รางวัล จริงๆก็แสดงความยินดีกับทั้งรองโจ๊ก แล้วก็บุคคลท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลในปีนี้ครั้งนี้นั่นเองครับ
ครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวภายหลังการรับรางวัลนะครับ ท่านบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาร่วมงานวันรณรงค์การต่อต้านการค้ามนุษย์ในวันนี้ แล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลบุคคลต้นแบบ แน่นอนท่านน่าจะเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่จะเป็นต้นแบบให้กับประเทศชาติ แล้วก็สังคมไทยของเราต่อไป แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นต้นแบบในระดับโลกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในการรับรางวัลหน่วยงานดีเด่นในปีนี้เป็นความภาคภูมิใจ หลังจากได้ทำงานในการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์มาอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ต้องขอบคุณพี่น้องตำรวจทุกท่านครับ ที่ได้มีการร่วมกันทำงานในการต่อต้านการค้ามนุษย์อย่างเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมา และก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากนี้ ซึ่งจะยังคงทำงานอย่างเต็มที่ร่วมกับทุกท่าน เพื่อร่วมกันผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่ tier หนึ่งให้ได้ต่อไปแหมเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ แล้วก็ถือว่าท้าทายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในการที่จะขยับจาก
ใช่ ครับ
tier สองขึ้นไปอยู่ที่ tier หนึ่งย้ำกันอีกครั้งนะครับ รองโจ๊ก ท่านก็เป็นนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็ก สตรีครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และภาคประมงของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองครับ
ครับ
ทำมาเนี่ยทำมาด้วยความเหนื่อยยากหลายปีนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจกับคนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีทั้งเป็นองค์กรตัวอย่างบุคคลตัวอย่างที่ทุ่มเททำงาน โดยต้องการส่งสัญญาณว่าคนที่ค้ามนุษย์เห็นมนุษย์เป็นสินค้านั้นคุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมและคุณต้องได้รับโทษ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนคุณอยู่ตรงไหนเราจะตามคุณจนเจอเพราะว่าเราบอกว่าประเทศไทยนี้จะต้องไม่มีธุรกิจการค้ามนุษย์เกิดขึ้นและทุกคนต้องได้รับการคุ้มครองและป้องกันตามความเหมาะสมครับการจัดลำดับ tier นี่เป็นเรื่องของรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่ประเทศไทยทำนั้นทำเนื่องจากความเชื่อมั่นว่า ธุรกิจผิดกฎหมายเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ นั้นมองคนละแบบแต่การที่เขาจัดลำดับนั้นเป็นการวัดประสิทธิภาพ ของการทำงานเหมือนกับกระจกเงาสะท้อนให้เห็นแต่การที่เราทำงานนั้นเราไม่ได้คำนึงถึงกระจกสะท้อนมากเท่ากับผลที่เราต้องการทำจะเห็นได้เลยว่างานวันนี้ที่ทางทุกหน่วยงาน ยี่สิบ หน่วยงานร่วมกันทำงานนั้นเพราะว่าต้องการขุดรากถอนโคนการค้ามนุษย์ออกจากประเทศไทย และก็จะทำต่อเนื่องสัญญาณส่งให้เห็นก็คือว่าคุณทำอาชีพนี้คุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม และคุณจะต้องได้รับโทษผมขอสงวนไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องของคนทำงานที่ทำมาด้วยความเหนื่อยยากแล้วก็เราอยากให้สังคมเห็นว่าเบื้องหลังความสำเร็จของประเทศไทยยืนอยู่ขณะนี้ทุกคนเหนื่อยยากหมด หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นชีวิตนะครับทุกกระทรวงเหนื่อยกันด้วยกันหมดเพื่อประเทศไทยเพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับทราบความตั้งใจของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรเป็นอย่างดีนะครับว่าจะต้องทำให้ประเทศไทยพ้นจาก ข้อครหาให้ได้แล้วก็สิ่งที่เราทำนั้นเราแข่งกับตัวเอง ไม่ได้แข่งกับอย่างอื่นนะครับว่าถ้าเราทำได้ดีแล้วเรามีความพอใจแล้วว่าสิ่งที่ทำนั้น เป็นประโยชน์ต่อคนไทย เป็นประโยชน์ต่อศักดิ์ศรีชื่อเสียงของประเทศไทยเราต้องทำนะครับไม่ต้องคอยให้ใครมาจ้ำจี้จ้ำไชเรา สิ่งนั้นสำคัญที่สุด
ครับก็วันนี้เป็นวันที่ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับนะโดยรัฐบาลนะฮะโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแล งานด้านการค้ามนุษย์นะของประเทศไทยนะครับ ก็ได้กำหนดจัดให้วันนี้เป็นวันต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับนะซึ่งก็เป็นวันสำคัญเป็นวันที่รณรงค์นะครับนะเพื่อจะให้ ทุกฝ่ายนั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับรางวัลที่ได้รับในวันนี้นะครับนะผมเองก็ดีใจมาก แต่สิ่งที่ดีใจมากกว่านั้นก็คือ ลูกน้องนะฮะทุกคนคนทำงานอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ได้รับรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่บ่งบอกนะครับนะว่าการทำงานเรามีประสิทธิภาพมากขนาดไหนก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างก้าวกระโดดนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบตรเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ เมื่อท่านผบตรให้ความสำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับนะนอกเหนือจากการรับรางวัลก็คือการที่ลูกน้อง หลายๆคนเนี่ยนะครับที่เป็น ชุดทำงานแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจทำงานมาเวลาปีเนี่ยได้รับรางวัลนะครับในเรื่องของการเป็นบุคคลต้นแบบนะการเป็นข้าราชการต้นแบบต่างๆในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับเพราะฉะนั้น จากวันนี้ไปนะครับนะผมก็มองว่านะการต่อต้านการค้ามนุษย์สำหรับประเทศไทยนะครับนะจะต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนะเพราะว่าการ ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การทำลายความมั่นคงของมนุษย์เหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่วันนี้ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยเพียงเดียวเป็นเรื่องที่ทั้งโลกนะครับ ให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของการรับรางวัลนะครับนะก็เป็น พลังนะครับที่จะทำให้ทีมงานนะขับเคลื่อนและเดินหน้าแล้วก็ต่อสู้กับกระบวนการเหล่านี้ต่อไป ก็ในปีนี้นะครับนะประเทศไทยเราเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพนะครับเรื่องการประชุม ซึ่งเป็นการประชุมที่เริ่มต้นจัดในฟิลิปปินส์นะครับนะ ใช้ชื่อว่า Manila Dialogue นะครับแต่ปีนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยรับมาเป็นเจ้าภาพนะครับในนามของประเทศไทยนะฮะก็จะใช้ชื่อว่า Bangkok Dialogue นะครับนะก็รวมทั้งหมดนะทั้ง เอฟ บี ไอ ทั้ง เอช เอส ไอ นะครับนะรวมถึงสถานทูตต่างๆวันนี้ความสำคัญของการทำงานก็คือ ความร่วมมือนะครับในการต่อต้านการค้ามนุษย์ หน่วยไหนก็จะทำเพียงหน่วยเดียวไม่ได้นะครับ